กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DENT JUNG Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเครื่องซักผ้า LG นะครับผม น้ำไหลไม่หยุดน้ำซึมนะครับเก็บน้ำไม่อยู่นะครับก็มาดูว่าแก้ไขยังไงนะครับก่อนอื่นก็มาดูปัญหาสาเหตุกันก่อนนะครับผม ไอตัวนี้ผมได้ทำการแก้ไขมาเรียบร้อยแล้วแต่จะมา อธิบายให้ฟังนะครับผม ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่านะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ2ถังนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้ แกะสายตรงนี้ออกก่อนนะครับผม พอแกะออกแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับให้ดึงออกเลย แล้วก็ให้หมุนตรงนี้ขึ้นมาของผมมันยังมีน้ำขังอยู่ในถังอยู่นะครับเนี่ย ก็เพิ่งแก้ปัญหาไปเมื่อวานนะครับ แกะแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็รอให้น้ำออกให้หมดนะครับ ถ้าใครมีน้ำค้างในถังก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็ให้ดึงตัวนี้ออกมา ก็มาดูตรงจุดนี้นะครับผมก็ ถ้าของใครที่เป็นแล้วยังไม่ทราบสาเหตุก็มาเช็คทีละอย่างนะครับผม อย่างแรกคือคุณต้องเช็คสปริงว่าสปริงเนี่ยแข็งไหม นี่ครับ สปริงตัวนี้แข็งไหม ถ้ามันอ่อนมากๆนี่คือคุณต้องเปลี่ยนนะครับผมไปหาซื้อตามร้านขายอะไร ก็มีนะครับผมอะไรเครื่องซักผ้า อันที่สองนะครับยาง เป็นลูกยางนะครับผม ถ้าของใครที่ใช้นานไปนานๆแล้วมันเก่ามาก ก็ มันจะเห็นได้ชัดเลยครับว่ามันเก่ายางจะไม่ยืดยางจะเป็นยางที่แข็งเลยนะครับผมแข็งโป๊กเลยผมทำการซื้อมา อันนี้ผมทำการซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับผม ก็หลังจากที่ซื้อมาถ้าตัวเดิมของใครที่ไม่แน่ใจว่ามันเสียไม่เสียก็ลองจับดูนะครับว่ายางมันแข็งไหมไอ้ตรงนี้มันเป็นเหลี่ยมไหมเนี่ย ตรงนี้บางคนจะแทบแบบ เข้าไปอย่างนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วก็ ให้ทุกคนสังเกตดูนะครับถ้ายางเก่าบางทีมันแทบจะ ไม่ติดเลยนะครับผมมันแทบจะไม่เกาะเลยมันแทบจะหลุดลงไปในร่องนี้เลย ถ้าของใครที่ยังวางแล้วนี่อยู่ก็ถือว่าโอเคยังใช้ได้อยู่นะครับ ครับ อันต่อไปนะครับก็คือไอตัวก้านขาวๆนะครับผมก้านสีขาวๆเนี่ย ก็ให้แกะเลยนะครับผมแกะออกจากยางแล้วก็ เช็คดูนะครับ เนี่ย ไอ้ตรงก้านเนี่ย คือถ้าของใครมันแตกหรือมันอะไรก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับผมบางทีสายมันไม่บางทีมันหักตรงสายมันก็ไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่แต่ถ้าของใครที่ ซื้อในกรณีที่ซื้อมาเปลี่ยนใหม่แล้ว หรือไม่ซื้อก็ได้นะครับผม มันยังพอเปลี่ยนลูกยางแล้ว ในกรณีที่เปลี่ยนลูกยางแล้วยังไม่หายนะครับผมก็มาดูที่ตรงนี้ ก็ให้ตัดบริเวณด้านข้างนะครับผม ออกประมาณ 1 มิลนะครับผม ตัดออกให้กลมๆนะครับผมเนี่ยของผมตัดละ ก็ทำการตัดด้านข้างออกประมาณ 1 มิลนะครับผม แล้วก็ประกอบใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับผม พอเราประกอบใส่แล้วก็ ไอตัวนี้มันจะแคบลงนะครับไอตัวที่เราตัดออกมันจะแคบลงแล้วมันก็จะไปยันตรงรูนี้ได้แน่นมากขึ้นนะครับปกติมันกว้างมันจะยันอยู่ประมาณแค่นี้ แล้วน้ำมันก็จะมีช่องว่างให้น้ำไหลซึมลงไปนะครับผม ก็เสร็จแล้วก็ทำการประกอบกลับคืนนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ